โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมในฐานะตัวแทนกลุ่ม ก็จะมาขอประกาศเปิด Channel ในวันที่ 1 มกราคม 2559 นะครับ เป็นวันแรกของช่องเรา โดยที่สมาชิกกลุ่มมี 4 คนนะครับ จะแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ติดตามเราได้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ